ขอขมาวันทาน้อมมโนยอมประสงค์เพิง แก้วสามหน่วยยังใส่เลืองสถิตทั้งกระหม่อมเก่า มะเนาคุมในของคม ให้คนหอมคือกินอม ยามลมเป่าเข้ามาหาคุณครูบาผมยังยกละลึกคุณคายอ่อ หอยผลงานเยี่ยมสมกับเตรียมปากพอบเม ติดกระแสดังซากองยำลำลองป่านเป่ามน นั่งฟังลำอังโลน อย่าได้ลุกหนีไปใส่ บ่อยสิริชัยก็ยังหักคือทอดแฟนสายแดนคำนำเสนอหมอดลำเรื่องแต่ละปีบ่ซ้ำเก่า เอาไว้สมค่าจ้าง สมใจเจ้าพอศรัทธา ปีที่8พิสูจน์ทา รับรองว่าบ่ผิดหวังรวมพลังชาวคณะสมสื่อวงใจเกินลอย ค่อยติดตามแต่ตอนต้นบทแสดงกำลังก่อ อดใจรอเด้อพี่น้อง ในคืนนี้สิมวนเพลิน ไผ่ปบมือมีเงิน ล้าน ข้าขอคารวะน้อมเป็นมนังแลสลอน นามกรของผมชื่อว่าอารยันทาวเป็นกษัตริย์ของทุมปัจฉิมนครใหญ่เสด็จพ่อตายไปเสด็จแม่ก็มอดเมียนตายแล้วดังกันบุหลันเป็นผู้น้องงามของบริสุทธิ์ชายได้เห็นกระหลงมักปรารถนาอยากเคียงซอนและก็ยังมีน้องสาวอีกสองคนซื่อสุกัญญาและก็ยาหยีสิ่งที่อารยันเครียดแค้นฝังใจบ่มีวันลืมนั่นก็คือว่าได้ไปพาดทาเสียที่กองทัพเมืองสาลีบุตรถอยทัพออกมาเพราะว่าแพ้ฝีมือของบักองค์ชายขวัญเมือง คิดว่าตัวเองเก่งกล้าสามารถบ้านเมืองของพวกมันอุดมสมบูรณ์อยากได้ไปครอบครองยกกองทัพหวังจะไปตีเอาเมืองเขาสุดท้ายเกิดความพ่ายแพ้กระสุนอับอายขายขี้หน้า แต่วันพระมันบ่ได้มีหนเดียว บอกกับตัวเองอยู่เสมอว่าตราบใดที่บักอารยันคนนี้ยังมีลมหายใจอยู่ จะต้องกลับขึ้นไปแก้แค้นแล้วก็ฆ่าบักองค์ชายขวัญเมืองให้ได้
ถวายบังคมเพคะองค์ชาย
ถวายบังคมพะยะค่ะ
องค์ชาย มีเรื่องใดกัดกลุ่มในพระทัยให้ไขออก บอกแม่นมให้หูแม่น้องนี่สิซอยเหลือเพคะ
ขอถวายบังคมองค์ชายเอ๋ยจมนี่หยังก็ดอพระรูปรออารยันหรืออยากเมียมเหสีเป็นครูเคียงเฮียงก่อนอยากได้เมียบอกเพคะท่านอยากได้เมียบึงสิหาให้เจ้าค่ะ
อ้าว ถามคนมึงกับบ่เบิ่งเหตุการณ์ในตัวเดียวนี้นากูเข่งปานนี้มึงคิดว่ากูมีอารมณ์สิอยากได้เมียอยู่แต่เหรอ
ไอ้ยะแสดงว่าองค์ชายอยากได้ผัวบอกเพคะ ดีใจน้ำเด้อขั้นเที่ยวผัวก็เอาหลายๆคนเวลาเขาตายไปผัวเขาก็จะมาบวชอยู่เฮาไปฮอดวัดมองสิเผาแล้วผัวก็สิจับกุ้มกันเต้นสติงมวนปุ๊บเลยเจ้าค่ะ
โอ้ยหากินคอมึงเอ้ยสั่งบ่ตายให้กูเห็นเขาแห่มึงแน่นอน แล้วเบื้องบ้านเมี่ยงเขาเนี่ยพี่น้องปักคำนี่เขาหาผัวไว้เลี้ยงไว้เกีย บัดเจ้าของหาผัวไว้หลายๆไว้ถ้าบวชจูงวันนี้แหม่ เลี้ยงไว้หลายๆมันจะมีผู้บวชจูงพ่อคนซ้ำบ่ล่ะ
ขั้นผัวบ่บวชจูงม่อมฉันก็สิบวชจูงผัวเจ้าค่ะ
นี่แม่นม
เพคะ
เรานี่คิดเครียดแค้นบักองค์ชายสื่อขวัญเมืององค์ชายเมืองสาลีบุตรทำให้เราบาดเจ็บได้เราต้องการที่จะกลับขึ้นไปฆ่าบักองค์ชายขวัญเมืองนี่จะต้องทำแบบไหนเหรอ
องค์ชายเพคะ ตั้งสติให้แน่วแน่แม้น้อมหลักลองผลต้องใส่กลล่วงเอาปากศัตรูแบบนวลนิ่มสิเพคะ
เฮ็ดจังไดดีไหมน้อง
เรื่องนี้ต้องให้องค์หญิงบุหลันเป็นคนจัดการเพคะ
บุหลันจัดการแบบไหน
ถ้าหากว่าองค์ชายขวัญเมืองเห็นองค์หญิงบุหลันแล้วก็จะต้องเกิดความรักแล้วตอนนั้นล่ะเพคะให้องค์หญิงบุหลันทรงปาดข้อองค์ชายขวัญเมือง
หมายความว่าให้บุรันน้องสาวของเราในแฝงตัวเขาไปเป็นหนอนบอนใส่อยู่ยังเมืองสาลีบุตร
ถูกต้องไหมคะ
หามให้มันรู้เป็นอันขาดว่าบุหลันน่ะคือน้องสาวของอารยัน หลังจากนั้นเขาไปอยู่ในเมืองมันแล้วทำความดีให้พวกมันตายใจหาวิธีไปใกล้ชิดประกงชายขวัญเมืองใส่ความสวยมันเกิดประโยชน์หลอกล่อทำให้มันหลงหลังหลังจากมันตายใจแล้วปาดคอมันเลยแม่นบอ
ถูกต้องเพคะ
แผนการของเจ้าเยี่ยมมากและมันคงจะเป็นวิธีเดียวที่จะกัดการมันได้เพราะตอนนี้ทหารของพวกเราก็เหลือหน่อยตั้งแต่แพ้สงครามคงจะบ่มีปัญญาไปสู้รบปรบมือกับมันที่สำคัญสุขภาพเราก็บอกค่อยดีสุขภาพกายมันก็ยังพอทนได้แต่สุขภาพใจกูเกิดมากูบ่เคยแพ้ไผจะเถื่อคิดถึงมือนั้นมาแล้วมันเครียด มันสูญโอ้ย
ตายแล้วตายแล้ว องค์ชายองค์ชายเป็นอย่างคือส้มปะต่อแหลแท้ แอนนะแอนนะบ้างผัวเด้อใครสิตายแล้วเนี่ย
อย่าไปเอิ้นเขาคันสมหมูให้กูอยู่
ด้วยหัวใจที่หักอาย น้องเป็นฝ่ายเสียสละ บ่อาจหาทางขาดหลีกหนีคำขอร้อง บุรณังเป็นน้องต้องดูแลผู้เป็นพี่ เสด็จพ่อบ่มีเสด็จแม่ตายจากแล้วพวกเฮา นี่ต้องเบิ่งกัน
แน่ยะไอ ขี่กระเทอสีฟง
สุกัญญาวานั้นก็ขอรับอาสา
โอ้ย
เรื่องมันยาของความหักอาจสิมีหนทางใด ตัดสินใจไปน้ำเอื่อยพระธิดาบุลันกร ฝากแม่น้องแน่ทอนดูแลอายพี่พระองค์
แม่นมหลับวาจาเพคะองค์หญิง ความจริงใจแม่นมทิพย์มอบให้องค์ชายแล้ว ความทั้งน้องนางแก้วสิดูแล เต็มที่ ความจงรักภักดี แม่นมนี้บ่ดังพอย วางใจได้เสือแม่นม ในยาม นี้
บุหลัน เจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่จะไปกลับขึ้นไปแก้แค้นแล้วก็ฆ่าบักขวัญเมืองแทนทีได้ บ้านเมืองของเราจะไม่ต้องได้จมปักอยู่กับความพ่ายแพ้เจ้ารับปากพี่ได้บ่เหรอ
เสด็จพี่เพคะ บุหลันกับน้องๆน่ะสิทำตามเสด็จพี่ทุกอย่าง เสด็จพี่อย่าเป็นอีหยังไปนะเพคะ
โอ้ยเปลี่ยนสีปานกระเทยได้ไหมบัดนี้
ว่าน้องสาวรับปากแล้วก็ใจซื่นขึ้นมา ไปยืมดังยามโหสถบอกประโลมชีวาไว้ให้กูแพ้มึงเธอเดียวเท่านั้นบักองชายขวัญเมืองรอวันตายมึงได้เลย <laughs> แผนการนี้จะต้องสำเร็จที่แน่ๆพวกมันเป็นคนหัวอ่อนใส่ความสวยมันเกิดประโยชน์หลอกล่อให้มันหลงหลักแต่ห้ามปันใจให้มันเป็นอันขาดที่มีเวลาจำกัดให้เจ้าเพียง3 เดือนเท่านั้นรีบฆ่ามันให้มันตายเข้าใจบ่ตรง
เข้าใจเพคะ
ติดตามราคาองค์หญิงทั้งสามไปยังเมืองสาลีบุตรมึงห้ามโซลอเซเลไปหามักเบาเด้อ มันจะเสียแผนมึงเข้าใจมั้ย
เพคะ
วึงเอ้ย
ไม่ยังละบอยเอ้ย
โอ้ย
เอาขอโทษคุณลืม
ส่วนว่าทางบึงนี่คงไปใส่บ่ได้ดอกเท่าใกล้ตายปานนี่ให้นอนเล่นขี่อยู่ในวังนี่เด้อ
เข้าแล้ว ครับลงไปเตะยุพุ่นแล้ว
เถ่าพะนะ
มึงหายหาคอมึงจี
หัวไม่ใหญ่
โอ้ยแจ้งตัวปันว่าซาโลเล่ โอ้ยมันคือบ่ถือชาติกูแต่นอกซุ่มใส่สูทสีแดงนี่
ไว้หัวกระถินทาง
ว่าหนาหยัง บ่เคยเห็นคนงามจี แม่นบ้านเมี่ยงเขาเอามงกุฎมาใส่หัวเจ้าของไปประตูโค้งมาใส่หัว
บัดเจ้าของเอาหอกฐินเจ้าภาพมาใส่หัวบ่คือบ่มีไผทวงเนาะ
โอ้ยฉันกระยานขี่กระพ้อยไปลักเอาของเพิ่นฉันก็เลยไปเอาดอกไม้มาเก็บไปขายเพิ่น
โอหลัน ทำให้มันสำเร็จเกิดหยังขึ้นก็ตามแต่ให้เจ้าจำใส่ใจว่าบักขวัญเมืองนั้นมันคือศัตรูของพวกเราฆ่ามันให้ได้เด้อ อกกระสันแสนฮอน บ่ผันผ่อนในดวงจิตสิ่งที่อาและยังคิดบ่อาจลืมลงใด พ่อป่านนี้น้ำเสียนมันมาต่ำเขาจุดอ่อน ร้อยแพ้ดีก่อนเราต้องนำไปแก้แค้นบ่ยอมแพ้ยังไงได้
วางแผนการเลี่ยมไล่ไปก่อนย่าหุนหัน ต้องมีหวังเอาชนะแน่นอนอย่าใจหอน ตอนนี้แพ้ยังเจ็บซ้ำว่าละกายบอกคือเก่า ให้ลูกแก้ว ดูแลเอาปนนิบาตยังชิดไกล วางใจได้เสือแม่น้ม นี่นา
เมืองปัจฉิมเคยแพ้สงครามให้เมืองสาลีบุตรแต่ขังก่อน อารยันเลยให้น้องเอาความสวยไปหลอกหาคนเมืองกลับไปเมือง